โมงค่ะ
เก้าโมงนอนกินบ้านกินเมืองบ่ตื่นเก้าโมงนั่นน่ะเขาไปไทยไปหน้าไปเอาน้ำเอางัวควายเบิดแล้วนั่นน่ะ นอนเนี่ยมันก็เดือกโพดเดือกโพแท้ เฮ็ดหยังอยู่บ้านนอกจากเลี้ยงน้อง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยัง
ค่ะ
นอกจากเลี้ยงน้องเฮ็ดเฮ็ดหยังอยู่อยู่บ้านใดแหน่
อิหยังก่อนค่ะ
อยู่บ้านเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวเป็นบ่
เป็นค่ะ
เป็นบ่เฮ็ดหยังอยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวต้มไก่นึ่งไก่ลวกปลา
เอาค่ะ
ฮะ
ผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราเปิดโธ่อยู่บ้านเฮ็ดผัดกะเพราว่ะ เฮ็ดจังใดเว้ามาขั้นตอนการผัดกะเพราเฮ็ดเฮ็ดแนวใดว่ามา
เอา เอาหอมทุบ
เอาหอมทุบ
ลงไป ทอดกับพริกค่ะ
ห่วยบ่ได้เอาสักกระเบือทุบหอมบ่
เอากระเทียมค่ะ เอากระเทียม
<laughs> เอากระเทียม
ไปทุบกับพริกแล้วก็เอาลงไปทอดค่ะ
อ๋อเตาแก๊สหรือเตาถ่าน
เตาแก๊สค่ะ
โอ้ผู้ใดจุดให้เตาแก๊สเนี่ย
จุดเองค่ะ
จุดเองบ่ปาดโธ่บ่ธรรมดาเฮ็ดหยังแน่นอกจากเฮ็ดผัดกะเพราเป็นน่ะเฮ็ดหยังแน่
เอาไปทอดให้เอาเอาหอมกับ <laughs> เอากระเทียมกับพริกเอาไปทอดให้หอมแล้วก็ใส่หมูค่ะ
โอ้เฮ็ดกับข้าวเป็นซักผ้าเองบ่
<laughs> บ่ค่ะ
บ่ซักซักเครื่องบ่ซักซักมือหรือซักเครื่อง
ซักเครื่องค่ะ
ซักเครื่องรีดรีดผ้าเป็นบ่รีดผ้าเป็นบ่
เป็นค่ะ
เป็นเฮ็ดหยังซอยแม่อีกนอกจากซักผ้ารีดผ้าเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดเฮ็ดหยังเป็นอีกแหน่
กวาดบ้านค่ะ
กวาดบ้านถูบ้านเนาะ
ค่ะ
ไปซื้อของเองเป็นบ่ไปซื้อของเองเป็นบ่
เป็นค่ะ
ไปซื้อร้านค้าเนาะ
ค่ะ
เวลาแม่ให้เงินแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันนี่ไปซื้อของอยู่ร้านค้านี่ย้านเขาเจ้าทอนเงินมาผิดบ่
ย่างค่ะ
เฮ็ดแนวใดวิธีแก้
<laughs> ถือโทรศัพท์ค่ะ
ถือโทรศัพท์แล้วไปคิดเลขเลยแม่นบ่
ค่ะ
แม่นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเด็กเก่งแฮงโอเคเก่งเก่งเก่งมากเก่งมาก น่ารักมากเอาทีนี้ถามถามต่อ เวลาเจอปัญหาเจอสถานการณ์เจอสถานการณ์ที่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 เราไม่คาดคิดว่าจะเจอปัญหาเนี่ยเช่นเมื่อกี้ที่พระอาจารย์ต้นถามว่าเวลาไปร้านค้าเนี่ย อ่าแม่หรือใครก็ได้ให้แบงค์ห้าร้อยแบงค์พันหนึ่งไปซื้อของเนี่ยเรากลัวกลัวมากที่จะเขาทอนเงินมาผิดหรือถูกแล้วเรากลัวด้วยว่าเราจะโดนโกงวิธีการป้องกันของหนูก็คือเอาโทรศัพท์มือถือไปเพื่อจะคิดเลขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออจะสบายใจก็ต่อเมื่อได้รับเงินทอนนั้นมาคืนแม่แล้วแม่ก็บอกว่าโอเคกับแม่บอกว่าเงินทอนมันทอนมาผิดเนี่ยเออใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> โอเคเก่งมาก